สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะลี่ก็เพิ่งสวดเสร็จเนาะแล้วก็ที่เห็นว่าจุดธูปก็คือจุดธูปเลขโชคดีนะคะให้กับทุกคนนั่นเองนะทีนี้วันนี้นะคะตามสัญญาค่ะทุกครั้งที่เสร็จพิธีใดๆนะคะอารตีไฟเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเปิดไพ่นะคะเทพคติกันทำไมถึงต้องเปิดเทพคติล่ะก็เพราะว่า เราแบบเพิ่งทำการมูเตลูหรือการบูชานะคะก็องค์เทพเสร็จเนาะเราก็เลยอยากจะเปิดไพ่เซตนี้นะคะที่ ดูมีความเชื่อมโยงนะคะเกี่ยวโยงกับความเป็นสายมูนะคะสายเทพมากที่สุดนั่นเองเนาะโอเคตั้งสติเออไม่ใช่ตั้งสมาธิดีๆนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่ random กันนะคะ ใครที่ผ่านมานะคะก็ขอให้ ไพ่ที่ลี่กำลังจะเปิดนี้เป็น random ของทุกคนนั่นเองนะ ขอทั้งหมดนะคะสามใบค่ะ พลังงานนี้อาจจะเป็นของคุณเนาะเรามาเปิดกันในแบบวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์จริงๆแล้วลี่ก็สวดกันข้ามคืนตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสามเลยนะคะ โอเค ใบแรกค่ะ อืมที่ผ่านมาเป็นไปได้นะที่ผ่านมาว่าช่วงที่แบบ ทุกคนนะคะรู้สึกว่าจมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์เนาะลี่รู้สึกว่าแบบมันมีในช่วงมันมีในเรื่องของการที่แบบ ในใจที่เรารู้สึกว่าเราติดค้างด้วยนะติดค้างรู้สึกว่ามันแบบ มันมีอะไรบางอย่างที่คาใจแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในจิตใจของเรานะในจิตใจของเราที่เรารู้สึกแย่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้คือมันมันมีความรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าถ้าจะรู้สึกในเรื่องไหนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูไพ่ต่อไปแล้วกันว่า เรากำลังหมายถึงอะไรนะคะต่อมา อืม ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Fool เนาะ อาจจะเป็นไปได้ที่เราอาจจะรู้สึกนะที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าชีวิตที่อืมมันไม่มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการที่เราแบบไม่ได้ มั่นคงเท่าไหร่อ่ะเพราะไพ่ The Fool มันเป็นไพ่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นไพ่ที่รู้สึกว่ามีความแบบไม่ไม่ค่อยสนอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้อาจจะรู้สึกเครียดรู้สึกว่ามีความกังวลเกี่ยวกับความไม่ไม่ไม่มั่นคงในชีวิตนะ ถ้าลี่รู้สึกในไพ่ใบนี้เพราะว่าเรากำลังถามว่าแล้วไพ่ต่อไปคืออะไรเนาะคือไพ่ที่รู้สึกว่าไม่มีความมั่นคงในชีวิตยังมีความรู้สึกว่าสมมตินะถ้าเรากังวลเรื่องเงินเงินในกระเป๋ามันก็ยังมีไม่เยอะมากถ้าเรากังวลในเรื่องของความรักอะค่ะความรักอะมันก็ดูแบบลุ่มๆดอนๆมันจะไปทางไหนก็ยังไม่รู้เลยนะคะเออถ้าเรากังวลในเรื่องของ เอ่อ การงาน ก็รู้สึกว่าไม่ยังไม่เป็นที่ยอมรับของหัวหน้าสักขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ เนาะ อ่ะ ใบต่อมาค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกกับพลังงาน random ครั้งนี้เนาะ สำหรับ จับพลังงานของคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูในวันนี้แล้วก็ เอ่อ ผู้ที่มาถวายนะคะ ฝากถวายร่วมกัน อืม เรียกว่าอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้สำรับด้วยนะ ประกอบไปด้วยนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นเนาะ เนี่ย Tower ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนาะ กระทันหันรวดเร็วนะคะ ในเร็วๆนี้เนาะ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะไพ่ Tower เนี่ย จะดีก็ได้ จะไม่ดีก็ ก็ได้นะคะ เออ พอถ้าเราถามว่าแล้วยังไงต่อไปอ่ะในอนาคต เร็วๆนี้จะเกิดพลังงานของไพ่ Tower ขึ้นมานั่นแปลว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่คาดคิดยังไม่เกิดขึ้นแน่ๆ มันจะเกิดขึ้น แล้วมันก็จะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดด้วย แล้วก็คือเกิดขึ้นเรื่องอะไรล่ะคะ ก็เป็นในเรื่องของความอิ่มหนำสำราญ ความอุดมสมบูรณ์ เพราะพระภูมิเทวีหรือพระแม่ธรณีนั่นเองนะคะ ขึ้นมาในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกว่าแบบเต็มอิ่มอะสังเกตจากไพ่แรกๆนะ ที่รู้สึกอึมครึม ที่รู้สึกที่แบบว่า เออ ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ บรรยากาศของไพ่อะสีโทนสีก็ต่างกันเลยอะนะคะ เนาะ แล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับเราก็จะรู้สึกอุ่นใจ เหมือนเรารู้สึกเป็นฟีลที่แบบ เราแบบเหมือนอยู่บ้านที่ปลอดภัย แล้วเป็นบ้านที่ปลอดภัยด้วยนะ เออ นะคะ ยังไงก็รับพลังงานดีๆนี้ไป ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็นึกถึงสิ่งดีๆเข้าไว้เนาะ สิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะกลับเข้ามาหาตัวเราเองเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ ได้รับพรจากองค์พ่อพระพิฆเนศและพระแม่รัศมีนั่นเองนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย